สวัสดีครับ เรามาเจอกับบาสเพชรยนต์อีกครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง โตโยต้าเวลอซ นะครับผม นี่ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า โตโยต้าเวลอซ แบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับผมก็คือรุ่นตัว Smart กับตัวพรีเมียมนะครับผมตัว Smart เนี่ยจะเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ส่วนตัวพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผมซึ่งคันที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับผมเป็นตัวพรีเมียมนะครับผมราคาจะแตกต่างกับตัว Smart เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับผม ซื้อทั้งทีก็ซื้อตัวท็อปไป สองพันยี่สิบสอง นะครับผมไมล์น้อยเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น แล้วราคาก็ถูกมากนะครับผมเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาถูกกว่าป้ายแดงไปแล้วถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองแสน กว่าบาทเลยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โตโยต้า รับประกันตัวรถนะครับผม สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล ส่วนคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล เพราะฉะนั้นก็คือยังมีการรับประกันจากศูนย์ โตโยต้า อยู่ครับผม อ่า และศูนย์ โตโยต้า มีทั่วประเทศด้วยนะครับผม เสียเงินเท่านี้ได้ตัวพรีเมียมไปเลยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้ปีไม่เก่าเลย จัดเต็มนะครับ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผม ไม่เกินหมื่นกลางก็เป็นเจ้าของรถ เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวได้แล้วนะครับผม หรือถ้าใครจะเอาคันนี้ไปประกอบอาชีพนะครับผม สามารถขับ Grab ขับ Bolt หรือรับลูกค้าจากโรงแรมได้ เพราะว่าไซส์เนี้ยเนี่ยรับลูกค้าใน rate นะครับผมของ เอ็กซ์ แอล นั่นเอง หรือเป็นตัว เอส ยู วี นะครับผม อ๋อ เป็นยังไงเราพูดถึงตัวรถมาตั้งเยอะแล้วนะครับผม ทีนี้มาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะ เข้าถึงตัวรถบ้างดีกว่า ด้านหน้าเลยนะครับ สังเกตเห็นเลยครับผม มีจุดที่มองจากด้านหน้าเลยนะครับผม ก็คือเป็นจุดที่เตือนระบบการเตือนการชนด้านหน้านะครับผม มาพร้อมกับ Stereo Duo นะครับผม ก็คือกล้องคู่ตัวนี้นะครับ จะช่วย ดึงเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผม จับเซ็นเซอร์รถคันที่อยู่ด้านหน้านะครับผม เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกับตัวระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับผม อ่า เป็นไง ตัวพรีเมียม ที่เห็นแบบนี้คือมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับผม เป็นตัว Panoramic View Monitor นะครับ เส้นสายมีครบเลยนะครับ ตัวโครเมียมต่างๆอยู่ครบ สเกิร์ตอยู่ครบนะครับ ตัวพรีเมียมจะต่างกับตัว Smart นะครับผม ก็คือล้อแม็กของเขาเนี่ยจากขอบ สิบหก นะครับผม ก็จะกลายเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ตัวนี้ใช้ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าศูนย์ นะครับผม ขอบ สิบเจ็ด ยางนี่ก็ไม่ใช่ยางเก่านะครับผม เป็นยางตามปีรถเลยนะครับ เป็นยางยี่ห้อดี Bridgestone นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม ส่วนนี้คือตำแหน่งกล้องนะครับผม ต้องบอกก่อนว่ามีถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับผม มีระบบต่างๆเยอะมาก เดี๋ยวผมจะไปอธิบายต่อในรถนะครับผม แต่ว่าเราจะให้ดูด้านนอกก่อน อ่า กุญแจระบบสัมผัสนะครับ ทั้งด้านฝั่งคนขับ แล้วก็ทางด้านคนนั่งนะครับ มีครบหมดเลย คันนี้เราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย ติดกันสาดให้เรียบร้อยนะครับผม ซื้อรถกับทางเรานะครับผม รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีไฟไหม้ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เพราะว่าเราคือเพชรยนต์นะครับ อืม ตัดภาพไปที่ด้านหลังนะครับผมเป็นไฟเส้น แอล อี ดี ยาวเลยนะครับตัวนี้จะให้พลังงานความร้อนที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างสูงยาวนานครับผม รถคันนี้เป็นจาก Toyota Bus นะครับ ไล่ฝ้าหลังที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วก็ เสาอากาศตัวนี้จะเป็นตัว shark fin เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านท้ายนะครับผมจะเป็นเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะครับตัวนี้ เพิ่มระบบความปลอดภัย บวกกับกล้องถอยหลังด้านนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกับ panoramic view นะครับผมเรารอบคันนะครับเราลองเปิดฟื้น เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับผมแต่ว่าได้ที่นั่งถึงเจ็ดที่นั่งนะครับผมแล้วก็เป็นที่นั่งที่สามารถปรับพับได้เมื่อเราต้องการอิสระนะครับผมไม่ว่าจะเอนหรือว่าจะพับเรียบ เพราะว่าตอนนี้สไตล์แคมปิ้งกำลังมานะครับ เราสามารถดึงแล้วก็พับ ลงไปได้เลยนะครับ นั่งเป็น สี่ที่นั่งก็ได้ห้าที่นั่งก็ได้นะครับผม มีถาดเก็บของมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่คือความกว้างของเขาและนี่คือระบบความปลอดภัยของเขา มีถุงลมด้านข้างด้วยนะครับ กล้องอาจจะจับโฟกัสยากนิดนึงนะครับผม ซื้อรถมือสองเน้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะช่วงนี้รถ น้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะครับของเรานี่ไม่มีชนหนักนะครับมีการรับประกันหัวน็อตต่างๆนะครับผมอยู่ครบหมดเลยนะครับ กล้องด้านหลังก็มีได้นะครับผมตรงนี้ อ่า เป็นไงครับ ด้านท้ายสวยมากต้องบอกกันเลยว่าด้านท้ายสวยมากรุ่นนี้ เส้นสายรอบรถค่อนข้างสวย มีคิ้วโครเมียมมีกัน กันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับผมเหมือน Toyota Camry นะครับผมตัวนี้มี บี เอส เอ็ม ด้วยนะครับผมก็คือ Blind Spot Monitoring นั่นเอง ไว้สำหรับเตือนมุมอับนะครับผมของเราด้านข้างเขาจะยิงไปด้านหลังนะครับผมจากเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะออกไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมตรงนั้น ว่ามีรถคันไหนเข้ามาในมุมที่เรามองไม่เห็นกันบ้างนะครับผม อ่าเปิดเข้ามาด้านในนะครับผมตัดภาพมาที่ แผงประตูก่อนเลยแผงประตูค่อนข้างสีสวยเลยนะครับ เป็นสีดำตัดที่สีขาวนะครับตัวนี้ ไม่ให้มันเลี่ยนเกินไปนะครับทำให้รถดูสว่างมิติขึ้นมานะครับแถมมีไฟ Ambient Light ถึงสามจุดนะครับผมสังเกตเห็นไหมครับ มีตรงคอนโซลกลางแล้วก็ขอบด้านงามนะครับ ถุงลมนิรภัยสัญลักษณ์มีครบหมดเลย อ่า เราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ เริ่มต้นที่พวงมาลัยก่อนเลยนะ พวงมาลัยก็จะมีตัว multifunction นะครับผมสามารถปรับ tuner ต่างๆได้นะครับผม Entertainment ต่างๆนะครับแล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะ หน้าจอมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่สามารถตั้งค่าต่างๆได้มากมายนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ เก้า นิ้วกันเลยนะครับ ต้องบอกว่า เก้า นิ้วกันเลยนะครับผมตัวนี้ Entertain Multi Function อะไรต่างๆ เยอะมากนะครับผมขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะ ถัดมาที่ระบบปรับอากาศนะครับผม คันนี้ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะแล้วนะครับผมตัวนี้นี่สามารถปรับได้นะครับ ที่สำคัญคือในราคานี้ลูกค้าได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับผมมีตัวโฮด้วย มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวเชียวตัวนี้ ที่ มันบังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้านะครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีไฟให้ช่วยครบเลยจะได้แต่งได้สวยๆเลยมาพร้อมกับสัญลักษณ์พรีเมียมนะครับคำว่า Veloz นะครับ ที่เก็บของที่เก็บแก้วค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีความเป็นสปอร์ตนิดๆด้วย อ่าไม่ได้ตีเรียบตีพื้นนะครับมีความเป็นสปอร์ตนิดๆแล้วก็มีถุงลมนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์การเตือนการชนด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ป้องกันการลื่นไถลก็มีนะครับผม หน้าจอขนาดเก้านิ้วนี่คือแบบว่าใช้งานได้เยอะมากๆหลายฟังก์ชันเลยนะครับผมเราจะเริ่มต้นจากที่ว่า เตรียมตัวเนี่ยในการถอยหลังนะครับผมถ้าเราเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยหลังนะครับปุ๊บ กล้องต่างๆนะครับผมจะฉายรอบคันเลยนะครับผมมีด้านท้ายแล้วก็ด้านบนฉายลงมาด้วยนะครับผมตรงนี้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ที่เกียร์ดีนะครับผม ฟืบ ต้องปลดเบรกมือก่อนนะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังได้ปกติเลย เรามีตัวการเตือนการชนด้านหน้านะครับที่ รับมาจากตรงนี้นะครับเป็นตัว ที่เป็นสตูดิโอกล้องคู่นะครับผม แล้วที่สำคัญคือ ไฟหน้านะครับผมปรับไฟสูงอัตโนมัติให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือพิเศษเลยสำหรับตัวพรีเมียมนะครับผมก็คือระบบเตือนออกนอกเลนและดึงพวงมาลัยกลับครับผม พอดีว่าถ้าเราขับรถทางไกลๆรู้สึกเพลียรู้สึกล้านะครับผมแล้วมีการเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับผมตัวรถเนี่ยก็จะจับการ เคลื่อนที่แบบเอนนะครับด้านข้างพร้อมดึงพวงมาลัยกลับมาในเลนของเราด้วยนะครับผม และก็ที่สำคัญ ระบบอีกระบบหนึ่งสำหรับผู้หญิงต่างๆที่ขับรถขึ้นห้างหรือที่มีข่าวออกบ่อยๆล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวที่ศาสตราจารย์ ขับรถตกมาจากลานจอดรถนะครับผมก็คือรถคันนี้มีระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดด้วยนะครับผมค่อนข้างดีมากๆตรงนี้เหมาะสมสำหรับผู้หญิงและสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยครับเพราะว่านี่เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ แล้วก็เวลาขับรถติดไฟแดงต่างๆนะครับผมตัวนี้มีระบบเตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวด้วยนะครับผมแจ้งเราบอกด้วยเพราะว่ามันทำงานคู่กับกล้องสตูดิโอคันนั้นนะครับผม ที่เขาเรียกกันว่า Front Departure Alert นั่นเองนะครับผม แถมมีสวิตช์ควบคุม ตัวกล้องด้วยนะครับเพราะว่ารถคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันใช่ไหมครับรถคันนี้ก็เลยมีสวิตช์ควบคุมกล้อง มาอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะครับผมตัวนี้ สามร้อยหกสิบองศานะครับผม Panoramic View Monitor นั่นเองเห็นไหมครับว่าความที่เป็นพรีเมียมเพิ่มอีก แปดหมื่น บาท จาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คุ้มขนาดไหนนะครับผม สุดๆเลยตัวนี้คุ้มมากๆแต่ว่าของเรานะครับผมรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมใช้ไปแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมก็เป็นเจ้าของได้แล้วราคาถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองแสน กว่าบาทนะครับ และประกันตัวรถจาก Toyota ก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า Toyota รับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับผมคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ของเราเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าประหยัดจริงไหมอะไรไหมเนาะเพราะว่ามันเจ็ดที่นั่งนะรถคันนี้นะครับผมได้การันตีมาแล้วนะครับจากที่จุดเก้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ประหยัดเข้าไปอีก นอกจากประหยัดในเรื่องของราคาซื้อนะครับที่ประหยัดเงินในกระเป๋าไป สองแสน กว่าบาทแล้ว รถก็ยังประหยัดน้ำมันอีกภาษีพรบประกัน ค่ายางค่าดูแลรักษาค่า maintenance ก็ต้องประหยัดลงตามไซส์รถด้วยนะครับผมคันนี้ สำหรับใครที่เพิ่งสร้างครอบครัวใหม่ๆหรือมีครอบครัวใหม่ๆนะครับผมคันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าด้วยราคาที่จับถึงต้องได้นะครับผมเพราะว่าอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือถ้าลูกค้าอยากจะดาวลงมานะครับผมดาวลงมาสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับผม จะทำให้ยอดผ่อนเนี่ยอยู่แค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ คุ้มมากๆคันนี้ที่สำคัญคือของเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากมายกว่าห้าร้อยคันนะครับผมแต่ Toyota Veloz ของเราณตอนนี้ที่เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมมีตอนนี้คือมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นที่เข้ามาเพราะว่าเข้ามาแล้วไปเร็วมากๆผมบอกเลยไปเร็วมากๆนะครับมีคันเดียวลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่เพชรยนต์นะครับติดต่อสอบถามได้เลยว่าขอสายคุณบาสเพชรยนต์นะครับผมหรือว่ามาติดต่อบาสเพชรยนต์เท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้มาให้ดูคันจริงไปทดลองขับแล้วเช็คดูได้เลยนะครับว่า รถสวยจริงตรงปกไหมเนาะเพราะว่าฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ราคาขนาดนี้ผมว่าลูกค้าหลายๆคนตัดสินใจไม่ยาก เพราะว่ารถมันขายตัวมันเองผมแทบไม่ต้องขายเลยเลยพูดตรงๆลูกค้าอาจจะไปเทสรถคันนี้ที่ โชว์รูมหรือที่อะไรมาแล้ว แต่อาจจะติดขัดเรื่อง เงิน ที่ไม่ถึงหรืออาจจะการเงินไปทำธุระอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหมอะไรดีกว่าไหมแค่ต้องการเอารถมาก่อน คันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่ามันมีครบหมดเลย นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ทั้งในเรื่องของด้านความระบบความปลอดภัย ด้าน Entertainment ด้านความสวยงามอะไรต่างๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม ก็คือตัวท็อปอยู่แล้วเนาะ นี่สามารถเชื่อมต่อนี้ได้ด้วยนะ เห็นแวบๆ หลายคนอาจจะเห็นนะ มี Apple CarPlay กับ Android Auto ด้วยนะครับ รถบางคันเนี่ยไม่ได้ให้มานะ ต้องเป็นรถตัวท็อปที่ราคาสูงขึ้นไปอีกถึงถึงจะแถมมา แต่คันนี้ให้ ผมยอมใจเลยคันนี้ ออปชันคือล้นมาก แล้วพอมาเทียบกับราคาเนี่ย ราคาเนี้ยซื้อได้แค่ Eco Car เครื่องพันสองเท่านั้นเองนะ ที่เป็นป้ายแดงเนี่ย และแถมเป็นสี่ที่นั่งด้วย ใครที่กลัวว่าอ่าจะราคาตกจะอะไรไม่ต้องห่วง เพราะว่าราคาเนี้ยผมว่าอยู่อีกนาน รถครอบครัวยังไงก็คือรถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งขายได้อยู่แล้ว และยิ่งเราซื้อไปในราคานี้ด้วย อนาคตราคาเราก็ ลงอีกไม่เยอะครับ ถือว่าเป็นกำไรใช้ ผมบอกได้เลยนะ หรือใครจะซื้อสดก็จบเลยครับที่ราคานั้นเลย ไม่ต้องเสียเงินซื้ออะไรแบบ เยอะมากนะครับผม เพราะว่า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจบทีเดียว ย้ำอีกทีนะครับผม คันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เลยนะครับ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium นะครับ เป็นกุญแจตัว อ่า ทัชสกรีนนะครับผม เป็น ตัว Genial Entry นะครับ ตัวนี้สามารถขึ้นรถได้ เราจะพาไปดูด้านเครื่องยนต์กันนะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะดูรอบคันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครั้งสุดท้ายตัวนี้ อึ๊บ อ่า นี่ เครื่องยนต์นะครับ มีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยหมดเลยก่อนเราที่จะส่งมอบรถนะครับ เราจะมีการทำความสะอาดนะครับผม ล้างสีขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็จะจัดการ ใส่อุปกรณ์ต่างๆให้ครบนะครับ เพราะบางทีอุปกรณ์ต่างๆเราเอาไปทำความสะอาดอยู่นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับที่เรามีการคลีนรถก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผม แล้วก็รถของเรานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแบบโชว์รูมทั่วไปนะ เพราะว่าที่นี่นะครับเปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับ อยู่บนที่ดินของเราเองด้วยนะครับผม มีหลายสาขาครับผม เปิดมานานไม่ต้องห่วงว่าขายแล้วจะหายไปไหนขายแล้วจะหนีไปไหนนะครับผมอยู่กันยาวๆ อยู่กันนานๆ ซื้อกันซ้ำเพิ่มได้นะครับ แนะนำมาได้ นี่คือด้านท้าย อ่า นี่นะครับเปิดตั้งนานแล้วนี่แทบไม่ร้อนเลยนะ เพราะว่ามันเป็น แอล อี ดี มันให้ความร้อนต่ำนะครับผมตัวนี้อายุการใช้งานค่อนข้างยาวมากตัวนี้ แค่ได้กล้อง Panoramic View Motor รอบคัน สามร้อยหกสิบองศาก็คุ้มแล้วผมว่าที่เหลือก็คือกำไรแล้วล่ะ ในเรื่องของโครเมียมติดกันรอยมาให้แล้วนะ เพราะตัวนี้ ลูกค้าจะใช้บ่อยก็เลยต้องใช้กันรอย อันนี้นะครับ นี่ด้านท้าย ก่อนออกนะครับผมเดี๋ยวเรา ทำความสะอาดนะครับ ขัดเคลือบให้อีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่ ตัวท็อปนะครับผม ถ้าอยากจะเปรียบเทียบกับรุ่นไหนอย่างไรนะครับ มาที่โชว์รูมได้เลยนะครับผมอยู่ที่เพชรยนต์นะครับผมซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับผมติดต่อบาสเพชรยนต์ได้เลย มาดูรถคันจริงกันนะ เพื่อจะเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆได้นะครับผมเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวนะครับผม ย้ำอีกรอบนะครับผมก็คือช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทรของผมนะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สอง เจ็ด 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 นะครับผมบาสเพชรยนต์นะครับผมบอกว่ามาดูรถ โตโยต้าเวลอซ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมีคันนี้คันเดียว แล้วเรามาเจอกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะไปรีวิวรถครอบครัวคุ้มๆคันไหนอีกนะครับผมมาดูกันได้ที่นี่นะครับ มาดูกันได้เลย จะมาเปรียบเทียบกับ Xpander Suzuki เอ็กซ์ แอล หรือว่า Toyota Avanza หรือต่างๆ มาที่นี่ที่เดียวเลยครับ จบหมด เพราะว่าผมมีรถ ที่พูดถึงนะทั้งหมดเลยครับ เลือกเอาที่ตอบโจทย์การใช้งานของเรามากที่สุดนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ